หมู่บ้านไท่ผิง
ชาแก้ร้อนในจ้า
อะ นี่
โอ้โห
ข้าจะบอกให้บนเขาเป็นถิ่นของเจ้าแต่ลงเขาลงมาแล้วก็ต้องเชื่อฟังข้า
โอ้ เฮ้ยมีไก่ด้วย
ไม่เคยเห็นเหรอ
เนี่ยผักสดๆก็มีนะจ๊ะอะไรจ้ะ
โอ้โห
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่เลย
นี่อะไรอ่ะ
นี่ นี่เด็
หวานจังเลยอร่อยมากอ่ะ
นี่ต้องใช้เงินนะที่เชิงเขาถ้าเจ้าหยิบของมั่วซั่วคือขโมยนะ เฮ้ย เจ้าจะเชื่อฟังไหม
ได้
แตงซื้อมาแล้วถือไว้
ฮะ มีไอสังหาร
ฮะ
ฮะ เหมือนจะหายไปแล้ว
ข้าว่าเจ้าคิดไปเอง
หน้ากากจ้า
ถือแตงของเจ้ามา
หน้ากากแบบต่างๆมาดูได้นะจ้าหน้ากากจ้า นี่ มาดูได้นะ
ดูก่อนได้เลยจ้า
ชายหญิงเด็กคนแก่มีทุกแบบทุกลายให้เลือกเข้ามาดู
เลยนะจ๊ะ
หลิงซาเจ้าดูสิ
ได้เลยนะจ้าดูได้เลยจ้า
มีใบหน้าเยอะเลยอ่ะ
ท่านทั้งสองดูได้นะ
นี่มันหน้ากากต่างหาก
ใช่แล้วเทศกาลตวนอู่ของหมู่บ้านไทผิงจะแสดงละครหน้ากากไล่ลูกทรพีนี่ท่านดูหน้ากากนี่สินี่คือคนพเนจรมีแค่ที่นี่เท่านั้นเหมาะกับท่านที่สุดเลย
คนพเนจรเหรอ เจ้าดูสิหลิงซาเป็นไงบ้าง
เหมาะกับเจ้ามากเลย
ซื้ออันหนึ่งดีไหม
กลิ่นอะไรหอมจังเลย
เงียบเงียบ อ้าวเฮ้ย
เอ๊ะ อย่าวิ่งสิให้ท่านนะเอาไป
อ๋อ ขอรับขอบคุณขอบคุณเดินดีๆนะ
รอด้วยสิ ฮะเฮ้ย เพิ่งบอกเจ้าไปลืมหมดแล้วเหรอ ลืมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่คือหลิงซา คือว่า ถ้าข้าหิว สมองก็จะไม่ค่อยดีนะ
เท่าแก่โจ๊กชามหนึ่ง
อา
แล้วก็เอา ขนมฝูหลงมา3ที่
อ๋อขอรับ <laughs> ขนมฝูหลงสามที่ตัวก็นิดเดียวเอาไปทำไมเยอะแยะเนี่ย
หลิงซาเจ้าดีจริง
อ่ะ
โจ๊กโรยพุทราแปะก๊วย
ๆเจ้ากินสิ
ข้าไม่หิว เป็นไงบ้าง
อืม
ลองชิมนี่สิโจ๊กนี่อร่อยมากนะ
อืม เจ้าก็กินด้วยสิ
ไม่เป็นไรข้าไม่หิวหรอก